ตอนเช้าเช้า บังมือบังกล้อง สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ จะมาโชว์ผลงานการทำข้าวเหนียวหน้านวลเสร็จแล้วนะคะ นี่สวยงามนะคะ อี พี สองค่ะ วันนี้อากาศดีตื่นเช้ามา ก็เลยจะมาลองชิมว่าเป็นยังไง อืม อร่อยค่ะ อร่อยเลย พอดีเลย ไม่หวานมาก มัน มันไม่หวานมาก อร่อย ตักมาลองชิมนะคะ ไม่กล้าชิมเยอะนะคะ เช้าเช้า ยังไม่ทานอาหารเช้า ยังไม่ได้สักทานคอลลาเจนเลย นี่นะคะ หน้าก็สดๆนะคะ ยังไม่แต่ง ผลงานออกมาแสดงว่าใช้ได้ อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพา ก่อนจบคลิปเดี๋ยวพาชมวิวนะคะ วันนี้อากาศดีมาก วันนี้ตื่นสายนิดนึง ก็เลยไม่เห็นตะวันขึ้นตอนเช้าๆอาทิตย์ขึ้นสูงละนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ อบอุ่น อากาศอบอุ่นขึ้นนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ โอเคนะคะ bye bye see you again ค่ะ